สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook วันนี้ชื่อก็จะมา cover เพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกันให้ฟังนะครับ มื้อนี้ก็ลองฟังเบิ่ง คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายตา สิบสิห่างหรือซาวสิห่าง สิจับมือกันย่างว่าซั้นว่า หัวใจสวอยน้องบ่ฮัวซา บัดสิว่าไปกันบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่เรา น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าสิห่างสิเพทะเลแต่น้องนี้ไร้กลิ่นหอม เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม คงต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้ซะเด้อ ให้ซะมื้อนี้ ให้คนที่ลืมสัญญา ทวงสัญญาของเธอจนซอย ไปมีจอยบ่หวนคืนมา